สวัสดีค่ะ อิจิบังบุมโป กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการสรุปไวยากรณ์ค่ะ วันนี้นะคะก็ถึงคิวของไวยากรณ์บทที่ 18 แล้วค่ะ เราก็ใกล้จะจบเล่มแล้วเนาะตื่นเต้นไหมบทที่ 18 เนี่ยจะเป็นการผัน verb อีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ verb รูปพจนานุกรมนั่นเอง verb รูปพจนานุกรมนี่มันคือยังไงเนาะก็คือที่ผ่านๆมาเนาะเราเรียนเป็นรูป ます รูป ません รูปนู่นรูปนี่แบบเยอะแยะมากมายเลยเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้รูป ます เนี่ยไปหาในพจนานุกรมอะใน dictionary ของเราหรือแบบไป search เนาะมันจะไม่เจอค่ะ เราจะต้อง search ด้วยรูปของพจนานุกรมอันนี้ ดังนั้นทุกคนจะต้องผัน verb รูปนี้ให้เป็นนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถค้นหาคำแปลของศัพท์ใด ๆ ได้เลย ในที่นี้นะคะเซนเซขอใช้คำว่ารูปพจนานุกรมเป็นคำว่า เวิบ Dic ละกันเนาะ Dic ก็มาจากคำว่า dictionary นะ เดี๋ยวเรามาดูในสไลด์นี้กันเลยค่ะ verb รูป Dic นะคะ เราก็สามารถผันได้ง่าย ๆเลยค่ะ กลุ่มหนึ่งเนี่ยคือเปลี่ยนจากเสียงอิหน้า ます ใช่ไหมให้กลายเป็นเสียงอุเท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเติมอะไรเข้าไปนะ คือคำมันจะสั้นมากๆ ยกตัวอย่างเช่น คิคิมัสที่แปลว่าฟังเนี่ยเนาะเราก็เปลี่ยนจากคิให้กลายเป็นคุค่ะ เป็นเสียงอุไป ก็จะกลายเป็นคิคุ คิคุนะคะ ที่แปลว่าฟังค่ะ ถ้าเกิดเราไป search คำว่าคิคิมัสในพจนานุกรมออนไลน์ หรือว่าไปเปิดในหนังสือเนี่ย มันจะไม่เจอนะ เราจะต้องไป search คำว่าคิคุแทนนะคะ แล้วมันถึงจะขึ้นมา ถัดมานะคะ คือคำว่าอาริมัสก็เปลี่ยนจากลิให้กลายเป็นเสียงอุก็คือเป็นลุเนาะ ก็คืออารุนั่นเองค่ะ อารุก็จะแปลว่ามีหรือว่าอยู่นั่นเอง ถัดมาค่ะกลุ่ม 2 นะคะ อันนี้ก็ง่ายดายนะคะ ตัด ます ค่ะ แล้วก็เติมรุเข้าไปแค่นั้น เช่นทาเบมัสก็เป็นทาเบรุแปลว่ากินเหมือนกันนะคะ ถัดมามิมัสตัดมัสก็เปลี่ยนเป็นมิรุนะคะ แปลว่าดูเหมือนกันเลย แล้วก็กลุ่ม 3 ค่ะ 2 คำนี้ต้องจำนะคะชิมัสจะผันเป็นซุรุแปลว่าทำคิมัสผันเป็นคุรุแปลว่ามาค่ะ เมื่อเราผัน verb รูป Dic ได้แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาใช้กับประโยคกันดีกว่านะสำนวนในบทนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สำนวนด้วยกันนะ อันแรกนะคะคือเราจะใช้เป็นเรื่องของนามกะเดคิมัสหรือว่า เวิบ Dic โคโตกะเดคิมัสก็จะแปลว่าสามารถหรือว่าทำได้นั่นเอง ถ้าเกิดเป็นคำนามนะ อันนี้ก็ง่ายๆเลย ยกตัวอย่างเช่นนิฮงโกกะเดคิมัส นิฮงโกกะเดคิมัสก็แปลว่าพูดภาษาญี่ปุ่นได้ เห็นไหมคะว่านิฮงโกะเนี่ยมันจะเป็นคำนามนะเราก็เอามาใส่คำช่วยกะที่เป็นการบอกสภาพ ส่วนคำว่าเดคิมัสคือแปลว่าสามารถ ก็คือสามารถภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง สามารถพูดภาษาญี่ปุ่น สามารถฟังภาษาญี่ปุ่นได้ อันนี้คือไม่ได้เจาะจงใดๆนะ หรือว่าอีกข้อนึงค่ะ 料理ができます料理ができます料理ก็เป็นคำนามแล้วแปลว่าอาหาร บอกสภาพว่าฉันสามารถทำอะไรได้ใส่คำช่วยกะนะคะ แล้วก็できますสามารถทำอาหารได้ ส่วนข้อ 3 ค่ะ ถ้าเกิดเราจะเอา verb เข้ามาใส่ด้วยนะ เราจะไม่สามารถเอารูป ます แล้วมาชนกับคำช่วย แล้วก็มี ます มาปิดท้ายอีกอย่างนี้ไม่ได้นะ เราก็ต้องผันให้มันเป็น เวิบ Dic ก่อน แล้วก็ใส่คำว่าโคโตะเข้าไปเนาะ ยกตัวอย่างเช่นซาชิมิโอทาเบรุโคโตกะเดคิมัสซาชิมิโอทาเบรุโคโตกะเดคิมัสสามารถทานซาชิมิได้ ก็ถ้าจะให้เซนเซอธิบายง่ายๆเลยนะคะ คือ เวิบ Dic เนี่ยพอบวกด้วยคำว่าโคโตะเข้าไปปุ๊บ มันจะกลายร่างเป็นคำนามนั่นเองค่ะ ซึ่งไอ้คำนามเนาะแล้วเราก็มาใส่คำว่า ができます เข้าไปข้างหลัง มันก็จะไปเหมือนกับนาม ができます ตัวข้างบนแล้วนะ สังเกตดู เราก็พยายามยึดหลักนี้ตลอดนะ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป เวิบ Dic บวกโคโตะจะกลายร่างจาก verb เป็นคำนามนั่นเองอ่ะมาดูอีกข้อหนึ่งค่ะ カードで払うことができますカードで払うことができますสามารถจ่ายด้วยบัตรได้นะคะฮาราอุนะคะก็มาจากคำว่าฮาไลมัสนั่นเองที่แปลว่าจ่าย ทุกคนก็ลองไปแต่งประโยคดูเนอะว่าเราสามารถทำอะไรได้ สามารถว่ายน้ำสามารถเล่นเปียโน สามารถร้องเพลงอะไรเงี้ย ลองแต่งประโยคขึ้นมาแล้วก็คอมเมนต์บอกเซนเซก็ได้นะ เดี๋ยวมาตรวจให้ ถัดมาค่ะข้อ 2 นะคะ เราจะมาพูดคำว่างานอดิเรกของฉันคือจุดๆๆมันก็จะเป็นรูปประโยคที่ว่า私の趣味はแล้วก็เอานามตัวนั้นมาใส่ des หรือว่าจะเอา เวิบ Dic บวกโคโตะ แล้วก็ใส่ des เข้าไปข้างหลังก็ได้ อย่างที่บอกเนาะ เวิบ Dic บวกโคโตะมันจะกลายร่างเป็นคำนาม เวิบ Dic บวกโคโตะกลายร่างเป็นคำนามเสมอนะคะ ยกตัวอย่างข้อ 1 นะคะ私の趣味はスキーです私の趣味はスキーですงานอดิเรกของฉันคือการเล่นสกี อันนี้ไอ้คำว่าการเล่นสกี พอแปลเป็นไทยมันอาจจะต้องมีคำว่าเล่นเข้าไปใช่ไหม แต่ญี่ปุ่นน่ะคือเขาพูดแค่ว่าสกีเฉยๆก็รู้แล้วว่ามันต้องเล่นสกีนะ ไม่งั้นจะทำอะไรกับสกีเนาะ เพราะฉะนั้นสกีคำเดียวใช้เป็นคำนามใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ถัดมาข้อ 2私の趣味は映画を見ることです私の趣味は映画を見ることですงานอดิเรกของฉันคือการดูหนังคำว่าดูเนาะจากมิมัสเป็น verb เราอยากจะเปลี่ยน verb ให้มันกลายเป็นคำนาม แล้วก็แค่ผันเป็น เวิบ Dic เนาะก็กลายเป็นมิรุแล้วก็บวกโคโตะเข้าไปมิรุโคโตะก็จะกลายเป็นการดูละจากดูเป็นการดูเนาะเป็นคำนามขึ้นมาเลย ต่อมาค่ะข้อ 3 นะคะ เวิบ Dic เนี่ยสามารถเอามาใส่กับรูปแบบนี้ได้เช่นกันนะก็คือ เวิบ Dic 前にแล้วก็ verb อะไรบางอย่าง หรือว่า นามโนไมนิแล้วก็ verb อะไรบางอย่าง หรือว่าอันสุดท้ายนะคะเป็นระยะเวลาแล้วก็มาเอนิแล้วก็ verb อะไรบางอย่างนะคะ อันนี้เนี่ยคำว่ามาเอนินะคะ มันจะแปลว่าก่อนจะจุดๆๆอะไรๆข้างหน้าแล้วค่อยไปทำ verb ข้างหลังถูกต้องไหมมาเอะนี้เราเคยเรียนไปแล้วนะคำนี้ในบทที่ 10 หรือเปล่านะที่พูดถึงเรื่องตำแหน่งหรือว่าทิศทางต่างๆใช่ไหมมาเอะจะแปลว่าข้างหน้า เพราะฉะนั้นไอ้ข้างหน้ากับคำว่าก่อนเนี่ยมันก็คือกันนะมันเหมือนกันเนาะในที่นี้เราหยิบคำว่ามาเอะเนี่ยมาใช้ในเป็นส่วนหนึ่งของไวยากรณ์ไปเนาะซึ่งคำว่ามาเอะเนี่ยตัวมันเนี่ยจะเป็นคำนามอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นการที่ใช้ เวิบ Dic แล้วก็มาชนกับนามเลยอะเอา verb มาชนนามคือมันก็ไม่ต้องใส่อะไรเนาะเอามาชนกันได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดคำนามจะมาชนคำนาม จะมาขยายคำนามด้วยกันเอง ตามกฎแล้วตามหลักแล้วตั้งแต่มินนาเล่ม1ละนามขยายนามต้องใส่คำช่วยโนะวาตาชิโนะเฮยะห้องของฉันอย่างเงี้ยวาตาชิก็เป็นคำนามเฮยะห้องก็เป็นคำนาม เราก็ต้องเอาคำช่วยโนะมาช่วยใช่ไหมล่ะอันนี้ก็หลักการเดียวกันนะคะ นามโนะมาเอนินามโนะมาเอนินะคะ ส่วนระยะเวลาก็สามารถชนกับคำนามไปได้เลยเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะเนรุไมนิชาวาโออาบิมัส เนรุไมนิชาวาโออาบิมัสก่อนที่จะนอนเนี่ยก็จะอาบน้ำก่อนนะคะ หรือเราจะแปลจากหลังมาหน้าก็ได้เนาะอาบน้ำก่อนนอนนั่นเองเนรุก็เป็น เวิบ Dic นะคะ ชนกับไมนิได้เลยค่ะ ถัดมาข้อ 2 ค่ะบาเลนไทน์เดโนไมนิチョコレートを買いますバレンタインデーの前にチョコレートを買いますซื้อช็อกโกแลตก่อนวันวาเลนไทน์นั่นเองบาเลนไทน์เดย์เป็นคำนาม จะเอามาชนกับไมนิเลยไม่ได้ ต้องใส่คำช่วยโนะเข้าไปนะคะ แล้วก็ข้อ 3 ค่ะ3年前に日本へ来ました3年前に日本へ来ましたมาญี่ปุ่นเมื่อ 3 ปีก่อนคำว่า 3 ปีก็เป็นระยะเวลาใช่ไหมเราก็เอามาชนกับไมนิได้เลยนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถไปลองแต่งประโยคดูได้เนาะก่อนที่จะทำอะไรเราทำอะไร ก่อนจะกินข้าวล้างมือก่อน ก่อนเพื่อนจะมาบ้านฉันทำความสะอาดห้องอะไรเงี้ยลองแต่งดูนะคะ เราจะได้ฝึกการใช้การผัน verb ด้วย ถัดมาค่ะ 2 ข้อสุดท้ายของบทนี้นะคะ คือข้อ 4 เนี่ยเราจะพูดถึงคำว่านากานากะคำว่านากานากะนะคะ ที่แปลว่าไม่ค่อย แต่ว่ามันจะเป็นไม่ค่อยที่ไม่เหมือนกับอามารินะคะคำว่านากานากะเนี่ยมันจะอารมณ์ประมาณว่าไม่ค่อยเกิดขึ้น ไม่ค่อยทำมันทำได้ยาก มันเกิดขึ้นได้ยากประมาณนี้นะ แต่อามาริมันคือไม่ค่อยยังไงดี ไม่ค่อยร้อน ไม่ค่อยเผ็ด ไม่ค่อยอะไรอย่างงี้เนาะคำว่าอามาริมันจะบวกด้วย adjective อินะพวกนี้เนาะ แต่ว่านากานากะเนี่ยจะบวกด้วย verb นะคะ ซึ่งส่วนมากนะ เรียกว่าส่วนมากมันจะบวกด้วยรูปปฏิเสธ เพราะว่ามันแปลว่าไม่ค่อยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าบางทีนะ เดี๋ยวพอเราเรียนไปในระดับสูงขึ้นเนี่ย นากานากะบางทีอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องบวกรูปปฏิเสธเสมอไปนะคะ แต่ในขั้นต้นเนี่ยเราจำไปก่อนว่านากานากะให้ใช้กับรูปปฏิเสธนะ ยกตัวอย่างเช่นバスはなかなか来ませんねバスはなかなか来ませんねรถบัสเนี่ยไม่ค่อยมาเลยเนาะ ถัดมาค่ะ ข้อ 2日本ではなかなか馬を見ることができません日本ではなかなか馬を見ることができませんอันนี้เซนเซก็เอามาจากในหนังสือมินนะเลยเนาะที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นม้าก็คือมันหายากใช่ไหมม้าไม่รู้จะไปดูที่ไหนเหมือนกันน่าจะฮอกไกโดน่าจะได้เห็นเยอะนะมีฟาร์มมีอะไรเยอะเหมือนกันแต่ว่าในจังหวัดอื่นๆเนี่ยเห็นได้ยากนะคะส่วนอันสุดท้ายค่ะคือคำว่าเซฮินะคะอันนี้จะแปลว่าให้ได้แบบทำอะไรๆให้ได้จะทำให้ได้เลยยกตัวอย่างเช่นเซฮิไทนิคิเตกุดาไซเซฮิไทนิคิเตกุดาไซมาไทยให้ได้นะกรุณามาไทยให้ได้นะเราเอาไว้พูดกับเพื่อนก็ได้เนาะเวลาเราอยากจะชักชวนให้เขามาเที่ยวประเทศเราใช่ไหมมาให้ได้นะอย่างนี้ใส่คำว่าเซฮิเข้าไปหน้าประโยคเลยค่ะรู้เรื่องหรืออีกอันนึงค่ะเซฮิทาเบไตเดสเซฮิทาเบไตเดสก็จะแปลว่าอยากจะกินให้ได้อันนี้แบบว่าเหมือนเป็นการบอกความอยากของตัวเองเนาะไปญี่ปุ่นแล้วอยากจะลองกินราเมงให้ได้เลยอย่างเงี้ยก็เซฮิใส่เข้าไปข้างหน้าแค่นั้นเองก็จบไปนะคะกับการสรุปไวยากรณ์บทที่18นะคะเป็นบทที่พูดถึง verb รูปพจนานุกรมหรือว่า เวิบ Dic นั่นเองนะถ้าเกิดใครที่ยังผันไม่คล่องเนี่ยก็สามารถกลับไปดูคลิปแบบฝึกหัดที่เซนเซเคยทำเอาไว้นะคะเป็นเรื่องของการฝึกผัน verb รูป Dic นั่นเองก็จะมีคำศัพท์มาให้แล้วก็ให้เราพูดตอบภายใน3วินาทีนะคะผัน verb ภายใน3วินาทีแล้วก็สนุกสนุกไปค่ะมี20กว่าตัวในนั้นเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครคล่องแล้วก็อาจจะกลับมาดูคลิปนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะจะได้เอามาลองใส่กับไวยากรณ์ต่างๆดูเนาะสำหรับครั้งหน้านะคะวันจันทร์หน้าก็จะเป็นบทที่19แล้วนะคะก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะติดตามต่อไปเรื่อยๆนะคะก็อย่าลืมไปกด Subscribe ช่องของ อิจิบังนะคะกลับไปที่หน้าแรกแล้วกดติดตามได้เลยค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของอิจิบังนะคะและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย